สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบกับจองบ่าวทิศ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมวันนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศในงานตายาย หน้าอำเภอลาวพี่น้อง แต่ว่าบ่าวทิศจอดรถไว้ไกลเกินพี่น้องเดินกันเลยพี่น้องเตียน เพราะไม่มีที่จอดรถพี่น้องเออ เดินกันยาวๆไปเลยพี่น้อง พาลูกพาเมียมาเที่ยวงานหน้าอำเภอพี่น้อง คืนที่ตร่องพอดีบ่าวทิศ มาพี่น้องเออ จะเคยเที่ยวอะไรกันน้ำเปิดตรงๆมาเที่ยวกันได้พี่น้อง สนุกมากพี่น้องเออ บ่าวทิศเริ่มอีเดินเก้าวันแล้วพี่น้อง คนลุยหมดพี่น้องเออจัดจุดรอยเลยพี่น้องเออ อ่าเลยตนุพี่น้องคน นัดพี่น้องเออคน เดินไปต่างไหนเอ็นแต่คนเป็นพี่น้อง อาทิตย์มาเที่ยวห้ากองกินกองไรเดิน เที่ยวใต้บรรยากาศ ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันพี่น้อง อู้เลยกองกินตาพี่น้อง เป็นแต้วเลยพี่น้องเออกองก็ จังหู้หมดพี่น้องแม่กาแม่กายได้ลุยจัดพี่น้อง มาเลยตาพี่น้องเออ จังหู้หมดพี่น้องเออ เลยตาพี่น้อง คนต่างนั้นพี่น้องเออ เลยตาน้องตื้อคนหิวต้องหิวพี่น้องเออ นี่บ่าวติดเดินมาฟังน้ำเปื้อพี่น้องเล็กก้องต่างเป็นต่างซ้ายต่างขวาพี่น้องต่างหน้าต่างหลังพี่น้องเออ จัดจุดรอยเลยพี่น้องเออ คนนัด แน่นเลยพี่น้อง ไก่เตียวก็มาเตียวกันได้พี่น้องนะน้ำเปื้อตรงตรง จังหวัดนครศรีธรรมราชพี่น้อง บ้านไกลเดินเกียงมาเที่ยวได้พี่น้อง ติดมาออกมาไรกินนะบรรยากาศไอ้ปีไอ้น้องระดับจมกันลาวพี่น้อง และคนต่างนั้นพี่น้องเออ สนุกสนานนี่โจนกองกินต่างหมดเลยพี่น้องที่ว่าเดินใต้ไอ้ปีไอ้น้องระดับจมกันนี่ เลยจ้ะ คนต่างนั้นพี่น้อง ของกินเลยเม็ดเจ้าดังๆก็มาไล่เจ้าเอทุบปะใจก็มาพี่น้อง โอ้มกตาลีก็ร้อยพี่น้อง เจ้าดังๆมากมา อ่านจิบวันจิบคืนพี่น้อง อำเภอตรงๆพอเสร็จจานนี้ก็นู้ลาแล้วพี่น้อง อ่านหลับลาแล้วตอนนี้ก็ไม่รอจ้าพี่น้องมาซื้อห่อมกตาเล่เลยก่อนเลยพี่น้องเออ มาไว้กินกับข้าว ห่อมกตาเล่ร้อยพี่น้องเออ สุดเลยพี่น้องเออ แล้วก็ตัดมาก็มาเหลือจูจิกันลาวพี่น้อง เหลือเหลือเหลือพี่น้องเอารถได้ก็ตามรู้เลยว่าเอารถมั้งพี่น้อง หยิบเดินหยิบ หยิบ ไปหยิบมาก็ได้ก้าวตินจิบจินแหละพี่น้องเออ กินร้อยพี่น้องจูจินี่ บ่าวทิศก็จอบเหมือนกันจูจิ เลยครับพี่น้อง ของเขาตัดวางเรียงรายเต็มหมดเลยพี่น้องเออไม่โรยเหลือรถไหนดีของเขาพี่น้องเออ จะจุดเลยพี่น้องเออ ได้แรงอกลาวพี่น้องจัดได้ ร้อยพี่น้องเออร้อย บ่าวทิศก็ไม่รอจาก็จิ้มหน้าร้านเลยพี่น้องจัดเข้าไป จัดเข้าไปพี่น้อง ร้อยมาก้องเขาพี่น้องเออ ได้แรงอกนะพี่น้อง ราดน้ำจิ้มก้องเขากินร้อยมาเลยพี่น้องเออ บ่าวเรียกกินปลาคุณพี่น้องคุณก็เดินไปเดินมาเต็มหมดพี่น้อง ร้อยพี่น้อง กินอย่างเดียวบ่าวทิศจะไปเจ้าบ้านบ่เหนื่อยแล้วก็คือกินพี่น้อง ไม่รอจ้าเลยพี่น้องเออ แลคนเถอะพี่น้องนัด ของกินร้อยๆเป็นพี่น้อง นี่บ่าวทิศปอเหนื่อยกับบ่าวทิศออกไปลาแล้วพี่น้อง บ่าวทิศออกไม่ตกคืนเลยพี่น้องกันว่าอ่านแก่แก่บ้านพี่น้องมันแก่บ้านบ่าวทิศปอดีพี่น้องบ่าวทิศก็อยู่ตีวังอันนี้อำเภอตรงๆบ่าวทิศอยู่บ้านตีวังพี่น้อง อยู่ไม่ไกลห่างกันประมาณสามโล สี่โลพี่น้องเอาปับกะลาวมาปับปลาหมึกย่างลาวพี่น้องปลาหมึกไก่ย่างกับปับกะลาวพี่น้อง ซื้อลาวพี่น้องอ่าหกไม้ลาวพี่น้องเออ อยู่กันไม่ตึกไม่ต้อนกลับบ้านพี่น้องเจอกันอย่างเดียวพี่น้อง มาแล้วก็เจอ ลุยกินได้ก็เจอพี่น้องเจอปุ๋งพี่น้องไปรุงก้อนพี่น้องเออ จัดจุดเลยพี่น้อง ได้แรงอกพี่น้องเออ เอ้ย เหลือไปเหลือไปเหลือไป เอาก็มาปั๊บเกาลาวพี่น้องไอ้นี่เกลือบน้ำตาลลาวพี่น้องลัวอุ่นสมัดกัดใส่มัดกัดพี่น้อง เกลือบน้ำตาลกรอบกรอบพี่น้องปั๊บเกาลาวจ้ามไม้ลาวพี่น้องรู้เจอ ดูว่านี่อร่อยพอ แต่ว่าเอาทิศว่านเจ็บฟันพี่น้องกรอบ ก็เกลือบน้ำตาลน่ากินมากพี่น้องก็ เกลือบน้ำตาลแล้วก็นกน้ำเย็นพี่น้องมันจะแข็งพี่น้องมันจะกรอบน่ากิน กรอบเนาะนุ่มในพี่น้องข้างในหวานอาอุ่นใส่มันกัดเนี่ยมันจะหวานอยู่แล้วพี่น้อง มันน่ากินอยู่แล้ว ก็พอมาเกลือบน้ำตาลลาวพี่น้องก้าวกันนางกลอกเลยพี่น้อง จัดจุดเลย เฮ้ย รอยพี่น้อง กินไปกินมากับบ่าวติดป่าเดินลาวพี่น้องเดินเที่ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง เดินไปเดินไปเรื่อยๆพี่น้อง พอเหนื่อยก้าวหลาวแล้วพี่น้องตัวเดียว ควับมาถึงอ่ะเจ้าตอดมันซุปเปอร์ใจเจ้าดังเลยพี่น้องเออของเมืองนครเลยดังมาของซุปเปอร์ใจนี่ บ่าวติดก็ไม่รอจาก็ก้าวไปลาวแล้วพี่น้อง จัดตักร่องจุดลาวพี่น้องเออตัวเดียว ควับจัดร่องจุดก็มาถึงก็ยืนกินหน้าร้านลาวพี่น้อง บ่าวติดเจอตรงนี้ก็กินตรงนั้นเลยพี่น้องเออบ่าวติดไม่รอจ้านี่พี่น้อง กินอย่างเดียวพี่น้องกินปุงนี่พี่น้อง โรย เลยแต่พี่น้อง กินเรโรนพี่น้องเออกิน หลงหลังไม่ได้ยับนัดนัดไม่ได้พี่น้องปะปลิ้นนะพี่น้อง จาดกองแกร้อยกาดตอดมันทุบปัจจัยบ่าวติดก็ได้ ก็ใต้รูปแกมากันเลยกัน นกกันพี่น้อง น้ำเปื่อจะนกตุกปีพี่น้องแต่จะอ่านนี่ตายายเลยก็อ่านตายายสิบวันสิบคืนแล้วก็นู่นต้องไปอ่านละปละลาพี่น้องกลางไม่ใจไม่กาไม่ใจแต่นายเหนื่อยพี่น้อง วับเก้าอ่านละปละลาวพี่น้องเออ อ่านละปละแล้วแต่สิบห้าวันสิบห้าคืนบางทีพี่น้องแล้วแต่ แล้วแต่เรือปลาอีน้อยว่าอีมากพี่น้องน้ำเปื่อถูกตรงจะนกทุกปีพี่น้องอันนี้การประจำปีพี่น้องมีทุกปีไม่กาดพี่น้อง กินเต็ดกับติดเดินเตี๋ยวมาหน้าคอนเสิร์ต ตรงกลางตะน้ำเลยพี่น้องเลย คอนเสิร์ตกำลังเล่นอยู่พอดีบ่าวติดก็ใต้บรรยากาศมาให้พี่ให้น้องรับชมกันพี่น้องเออ รอยนัดนี่พี่น้อง เลยละคนพี่น้องเออจัดจุดรอยเลยพี่น้องเออ เตี๋ยวเตี๋ยวเหนื่อยกับวับก็ลาว มากินมีไก่จิลาวพี่น้องตัวเองลาวพี่น้องอ่ะ จุดบ่าวติดเดินเดินเหนื่อยๆก็มาเตื้อกินลาวเลยพี่น้อง กินอย่างเดียวนี่พี่น้อง กินปรุงไปลงก้อนพี่น้องเออ พี่น้องบอกว่ามาเที่ยวกันได้บ้านใกล้เคียงพี่น้องน่าเที่ยวอำเภออ่านสนุกมากพี่น้องสิบวันสิบคืนอ่านตายายตอนดับนู้นอ่านตอนดับอ่านเดือนสิบคนลาวแล้วพี่น้อง เสร็จอ่านตายายกันเรือปลาแล้วก็ไปเรือปลาแล้วก็อ่านเดือนสิบคนเลยพี่น้อง เที่ยวกันนายนกเที่ยวกันมันพี่น้องเหนื่อยเหนื่อยหัวกำกำก็อะไรกินพี่น้อง ได้แรงอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โลวัดตื้อมาแล้วปอเออ อีกกลับได้แล้วดิ พอจะก็กินเรื่อยๆไม่เละเลยนี่พี่น้อง กินอย่างเดียวพี่น้องจะ นกอะไรพี่น้องเออ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องมาได้รับชมกับพี่น้องบ่าวสิทธิ์ก็เดินเรื่อยๆนี่กำลังเดินกลับแล้วพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้อง คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ก็ไม่มีได้มาใต้บรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันพี่น้องเออคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง